สนับสนุนการทำข่าวโดยเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคให้มากกว่าเงินฝากโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบหก นาฬิกา สำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทองจัดพิธีเปิดงานมหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยจากสารพิษครั้งที่สอง จังหวัดอ่างทอง นายวิศวะ ศศิสมิทธิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยจากสารพิษครั้งที่สอง จังหวัดอ่างทอง โครงการตามแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนสอง และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยได้มาตรฐาน ณ ชั้นสอง ห้างโรบินสัน ศูนย์การค้าอยุธยาปาร์ค อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายธีรศักดิ์ขุมเงิน เกษตรจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า ตามที่รัฐบาลมีนโยบายในการส่งเสริม สนับสนุน ให้วิสาหกิจชุมชน ใช้ทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่น ผนวกกับองค์ความรู้สมัยใหม่ เพื่อยกระดับมาตรฐานคุณภาพสินค้าและบริการ ตลอดจนยกระดับความสามารถในการแข่งขัน และขยายช่องทางทางการตลาดธุรกิจวิสาหกิจชุมชน เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างโอกาส สร้างรายได้ให้แก่วิสาหกิจชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าวิสาหกิจชุมชน เพื่อจะนำไปสู่การสร้างโอกาส สร้างรายได้ให้แก่วิสาหกิจชุมชน และประชาสัมพันธ์ สินค้าวิสาหกิจชุมชน ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ผู้ผลิตผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน ยังได้ใช้เวทีนี้เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ เรื่องการผลิตและการตลาด เพื่อนำไปปรับปรุงคุณภาพ ผลิตภัณฑ์ และช่องทางการตลาดต่อไป โดยในครั้งนี้ได้มีการจัดงานระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภายในงานมีการจำหน่ายสินค้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนใน เจ็ด อำเภอของจังหวัดอ่างทอง จำนวน สี่สิบ วิสาหกิจชุมชน และจังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี ชัยนาท จำนวน ยี่สิบ วิสาหกิจชุมชน รวมทั้งสิ้น หกสิบ วิสาหกิจชุมชน ภายในงานมีสินค้าจำหน่ายมากมาย อาทิเช่น ขนม อาหารแปรรูป สมุนไพรแปรรูป ผลิตภัณฑ์สมุนไพร ศิลปะประดิษฐ์ รวมทั้งพืชผักผลไม้ปลอดสารพิษ จากทั้ง สี่ จังหวัดในครั้งนี้ด้วย
การจัดงานมหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยจากสารพิษครั้งที่สองนะครับของจังหวัดอ่างทองในครั้งนี้ เนื่องจากว่า จังหวัดอ่างทองได้จัดงานมหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยจากสารพิษครั้งที่หนึ่งไปแล้วเมื่อ ประมาณต้นเดือน กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ได้ จัดงานไปทาง จังหวัดนะครับ มีงบประมาณเหลือจ่ายมานะครับเพราะกลุ่มจังหวัดงบประมาณเหลือจ่ายให้สำนักงานเกษตรจังหวัดมาจัด เพิ่มเติมเข้ามานะครับ เนื่องจากว่าจัดครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ จัดที่ข้างล่างชั้นหนึ่งของหน้าห้างโรบินสันเหมือนกันแต่เป็นชั้นหนึ่งนะครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนของจังหวัดอ่างทองมาจัดประมาณ สามสิบ บูธนะครับ แล้วก็ได้ มีรายได้นะครับประมาณล้านเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ ก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนของจังหวัดอ่างทองเองก็เห็นว่า ของจังหวัดอยุธยาเนี่ยเมื่อมาจัดแต่ละครั้งเนี่ยนะครับทางวิสาหกิจชุมชนจะมีรายได้นะครับจากการจัดงาน แล้วครั้งนี้ก็ กลุ่มจังหวัดมีงบประมาณเหลือจ่ายให้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ มาดำเนินจัดจัดเพิ่มเติมเป็นครั้งที่สองนะครับ ซึ่งจะจัด ขึ้นในระหว่างวันที่ถึง สิบสี่ นะครับถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ตรงนี้ก็พื้นที่ข้างล่างไม่ว่างแต่ที่ห้าง อยุธยาปาร์คแห่งนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่มีประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ดีนะครับ ดังนั้น เราสอบถามทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่มาจำหน่ายนะครับในในวันนี้ก็ได้ได้เสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ ว่าได้มีการจำหน่ายสินค้าได้หลักได้ดีนะครับในครั้งนี้นะครับ
ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติอัยรากุลวัฒน์สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองรายงาน